ในชีวิตมึงอ่ะ มึงเคยเจอที่อะไรที่มันไม่ make sense สำหรับมึงเลยปะวะ
เดี๋ยวโตมาก็รู้เอง มึงไม่เข้าใจหรอก เพราะว่ามึงยังเด็กอยู่
กูว่าทำอะไรไม่ make sense มาเยอะนะ ตอนนั้นกูก็มองว่ามัน make sense ด้วย
เราจะ blame ว่าอีกคนหนึ่งไม่ make sense เพราะว่าตัวเอง convincing กว่า
คือป้าทำ make sense หรือไม่ make sense ไม่รู้ แต่ว่าไอตัววัดทุกวัดอ่ะมันก็หลอกพุทธรูปมันมาขายไง
ถ้าแกจ่ายเงินเดือนครูสูง ค่าเทอมก็ต้องสูงขึ้น
มันก็กรี๊ดใหญ่เลยว่ากรี๊ดแบบกรี๊ดแบบดังมากๆเว้ย
เขาต้องไปวัดพระรอเขาอยู่
ไม่ก็เราก็ต้องขอ consent ก่อนไง
ถ้าแท้คือโง่
เออก็คือโง่
เออไอคนที่อยู่ได้ก็คือคนที่แบบแม่งเฉลี่ยเท่านั้นเองคิดว่าไหนสร้าง productivity ในอนาคตได้มากกว่ากัน
มันมันไม่ควรจะทำอยู่แล้ว หรือว่าถ้าทำอ่ะมันน่าจะเป็นงบส่วนอื่น แต่ทำไมถึงต้องเอาแบบจากโรงเรียนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาคนเกณฑ์มาด้วยนะ
ทำรายการอัดสัมภาษณ์แต่ลืมกดอัด โอ้ยกู
สิ่งที่ดีที่สุดของมันคืออะไรทำไมเราไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยแบบเออยัง make sense กับมันไม่ได้
แล้วแม่งมีคนหนึ่งตีไปโดนหูอีกคนหนึ่งหูขาด
มันอาจจะต้องเริ่มจากหาให้เจอว่าเราชอบอะไรอาจจะต้องลองก่อน
จะพูดเสียงดังกันทำไมวะ <laughs> สิ่งที่ไม่ make sense เลยคือคนไทยเรายึดถือเรื่องของความเชื่อมากจนเกินไป
ไอ้ที่ make sense สำหรับเราอ่ะอาจจะไม่ make sense สำหรับเขา
พาไปเที่ยววันนี้ลองคิดดูพาดื่มอันนี้กินอันนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวนั้นแหละ เรานี่แหละที่ไม่ make sense เลย
รู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะเรา เพราะว่าสุดท้ายแล้วมีคนสั่งเรามาอีกที
โอเค toxic masculinity น้องผู้หญิงไม่ต้องแล้ว ให้น้องผู้ชายทำแทน
คนอเมริกันคลิปเกือบทุกคนคืออะไรพี่แชมป์
เฮ้ยเออจริง เราเราต้องพูดกันเรื่องนี้ด้วยเหรอ คิดให้มันดีๆอะครับก่อนที่จะทำอะไรแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาบ้าง
กูไม่มีคุกเข่านะเลยชายล้วนอะ
อาหารคลีนเว้ยตอนทุกวันนี้คือไม่ make sense ของตองมากเลยอะทั้งแพงแล้วก็ไม่อร่อยที่หนูตัดดีๆได้ปะ